ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย วันนี้เส้นทางมหาปรริญญาจะพาท่านผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของพระภิกษุสามเณรโดยเฉพาะสามเณรทีมทามแทนที่เป็นสามเณรแฝดสามในวัดโมลีโลกยาราม ซึ่งการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตการเป็นอยู่ การใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าจนถึงภาคค่ำเขาจะเป็นอยู่อย่างไร การเรียนบาลีจะเป็นอย่างไรบ้าง สามเณรแฝดสามนี้เป็นสามเณรที่ มีความขยันใคร่ต่อการเรียนการสอนรวมถึงพระพี่เลี้ยงที่กำลังดูแลอยู่
อนาคตกาลแห่งอดีตแปลว่าจากแล้วถ้ามีอายุหน้าแปล
เราก็จะมาสัมภาษณ์แล้วก็จะมาดูว่าสามเณรทั้งสามนี้มีความตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนประการไหนรวมถึง เรียกว่าความน่ารักของสามเณรนี้จะทำให้เราได้เห็นว่าการเรียนบาลีนั้นไม่ได้ยากแต่ขอให้มีความขยันหมั่นเพียรพบกับเราได้ในชั่วโมงถัดไปนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ สามเณร3รูปพร้อมกับภาพบรรยากาศโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
ก็ดีทุกอย่างครับผม ท่องสูตรสามเณรสามรูปนี้ท่องสูตรดีมาก
วิทยาที่สอง
คือ ท่องไวให้ท่อง
สังปุริสีตติยาที่สามปุริสีนาปุริสีปุริสีพิจตุสีที่สี่
กำหนด6 แผ่นก็ ท่องได้ท่องเก่ง แล้วก็คุยเก่งด้วย
สัต
ปีนี้ไม่ได้สอบก็รอเรียนปีหน้าปีนี้ก็ ทวนสูตรไปก่อนรอเปิดเทอมครับผมช่วงนี้ก็ท่องสูตรตื่นสามเณรตื่น6 โมงเช้าตื่น6 โมงเช้าก็ไปรับบาตร แล้วก็จะมาสูตรไปท่อง ก็มาส่งช่วงเช้าช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงเพลก็หลังฉันเพลเสร็จก็ส่งช่วงหนึ่งจะกำหนดให้ถ้าเกิดส่งจบไวก็ไม่ต้องส่งแล้ว <laughs> ก็รอเปิดเทอมครับผม <laughs> ดื้อดื้อดื้อมาก <laughs> อาซนแต่นิสัยดี ก็มีบ้างเพราะว่าสามเณรบางรูป ก็ดื้อเพราะต่างคนเนี่ย มาที่นี่พ่อแม่บางคนสั่งสอนมาไม่เหมือนกัน เพราะนั้น การที่ผมบอกอะไรแต่ละอย่างเนี่ยสามเณรจะรับฟังเหมือนกันแต่ว่าไม่เอาไปปฏิบัติตาม ก็มีการลงโทษไปหลายหลายแบบ <laughs> ล้างห้องน้ำบ้างอย่างเงี้ย ก็ให้ท่องสูตรบ้างกำหนดสูตรเยอะๆให้ท่อง
ตอนเช้าตื่นกี่โมงครับ
6 โมงครับ
หลังจากนั้นตื่นแล้วทำอะไรต่อ
บิณฑบาตครับ
บิณฑบาต บิณฑบาตแล้วก็ฉันข้าวกี่โมง
ฉันข้าว7 โมง
7 โมงแล้วทำอะไรต่อ คนนี้ตอบบ้าง
ฉัน7 โมงฉันเสร็จแล้วล้างบาตรครับ ล้างบาตรเสร็จแล้วมาท่องสูตร ฉันเพล11 โมงครับ
11 โมง ตอนนี้ท่องสูตรไปถึงไหนลองพูดให้ฟังหน่อยดิ
ถึง
ตอนนี้ท่องสูตรถึงไหน
กิริยากิจหรือเปล่าครับ
ลองท่องพูดให้ฟังพร้อมกันที่เอาปุริโสปุริสา
จบตาม
เอาพร้อมกันปุริโสปุริสาลองพร้อมกัน
ปุริโสปุริสาทุติยาที่สองสังปุริสีตติยาที่สามปุริสีนะปุริสีหิปุริสีพิจตุถีที่สี่สัสสะปุริสายะปุริสัทธังปุริสานะจะมีที่ห้าปุริสสมาปุริสมหาปุริสาปุริสีหิปุริสีพิ ทีที่หกปุริสสะปุริสานังสตมีที่เจ็ดปุริสสมิงปุริสเสปุริเสสุนะปุริส
หลังจากชั้นเพลเสร็จทำอะไรต่อ
ห้องสูตร
ท่องสูตร
ฮะ
ตอนเที่ยง
ล้างบาตรแล้วก็ท่องสูตร
คนนี้แหละคนไหนชื่อทีมคนนี้ทีมใช่ไหม ทีมคนนี้
ครับ
ทีมไทม์ละไทม์ละ ไทม์แทนละแทนละ แทน คนนี้ใช่ไหมอ้าวตอนบ่าย 13 นาฬิกาทำอะไรบ้าง
ท่องสูตรครับ
ท่องสูตรเนาะ แล้วตอนค่ำล่ะตอนค่ำ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทำอะไร ก็ทำอะไรทำอะไร
ไม่รู้
งงเลยงงเลย เอานอนกี่โมงนอนกี่โมง
นอน ขอบคุณครับ บาลีบาลีขอบคุณครับ